ใครที่ยังลังเลที่จะดูหนังไทยเรื่องนี้นะครับผมขอบอกเลยว่า ผ่าน สวัสดีครับผม Mr.Glass จากเพจคอเป็นหนังนะฮะสวัสดีเพื่อนๆชาวคอหนังทุกคนนะครับผมในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวหนังให้ท่านผู้ชมไปรับฟังกันอีกเช่นเคยนะฮะก็เป็นการรีวิวแบบสไตล์บ้านๆกับผม Mr.Glass บนหนังคำคำกับผมคอเป็นหนังอ่ะ Mr.Glass คอเป็นหนังก็คลิปนี้ผมจะมารีวิวหนังเรื่อง ยี่สิบ ใหม่ยูเทิร์นวัยหัวใจรีเทิร์นที่จริงต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตอนแรกผมก็ไม่ได้ตั้งใจนะครับที่จะดูหนังเรื่องนี้นะครับสำหรับหนังไทยเรื่องนี้นะฮะเรียกได้ว่าแทบจะไม่ได้อยู่ในสายตาเลยด้วยซ้ำนะสำหรับผมนะแค่ดูตัวอย่างอะไรอย่างเงี้ยก็นึกไว้ก่อนเลยว่าแป๊กแน่ๆนะฮะแต่พอดีพี่ๆน้องๆเนี่ยอยากดูนะแถวบ้านนะบังเอิญอยากดูซะอย่างนั้นไอเราจะไปดูการ์ตูนแอนิเมชันโทรคนเดียวก็ยังไงอยู่นะฮะก็เลยแบบตีเนียนไปกับเขาด้วยแล้วกันนะฮะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะไม่ได้ดูหนังไทยนานแล้วด้วยนะฮะก็เลยขอไปเสี่ยงหนังเรื่องนี้แล้วกันกระแสวิจงวิจารณ์ก็อยู่ในค่อนข้างดีนะสำหรับแบบดูกระแสรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยก็จัดไปเลยแล้วกันนะคะลองของกันสักหน่อยนะฮะสำหรับหนังเรื่องนี้นะเออหนังไทยเรื่องนี้เผื่อมีคนไม่รู้นะฮะค่ายหนังใหม่อย่าง ซี เจ Major นะฮะเขาซื้อลิขสิทธิ์ภาพยนตร์มาจากเกาหลีมารีเมคใหม่ในเวอร์ชันหนังไทยนะฮะหลายคนอาจจะไม่รู้คิดว่าหนังเรื่องนี้แต่งโดยคนไทยเองนะครับไม่ใช่นะฮะเป็นการเอาภาพยนตร์เกาหลีมารีเมคใหม่มาทำใหม่ในเวอร์ชันของคนไทยนี่เองนะฮะต้องบอกว่าเวอร์ชันเกาหลีเนี่ยเขาบอกว่าเป็นหนังที่ดังมากๆนะสำหรับหนังเรื่องนี้หลายๆประเทศซื้อไปเยอะมากแต่ผมไม่เคยดูหรอกนะฮะสำหรับเวอร์ชันเกาหลีก็พูดในส่วนของเวอร์ชันภาพยนตร์ไทยเลยแล้วกันนะเนื้อเรื่องย่อของหนังเรื่องนี้นะฮะเล่าถึงปาดคุณย่าวัยเจ็ดสิบสี่ที่ทั้งหัวดื้อและขี้โวยวายนะฮะจึงทำให้อาศัยอยู่กับครอบครัวปัจจุบันของเธอได้ลำบากมากๆนะต่อมาครอบครัวของเธอเนี่ยวางแผนส่งตัวคุณย่าปาดเนี่ยไปพักอยู่ที่บ้านพักคนชรานะจึงทำให้คุณย่าปาดเนี่ยหนีออกจากบ้านไปด้วยความเศร้าและผิดหวังในตัวของครอบครัวแบบลูกๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบหลานๆนะเธอได้เดินเรื่อยเปื่อยจนไปเจอกับร้านถ่ายภาพแห่งหนึ่งมีชื่อว่าฉายาล้ำลึกย่าปาดจึงตัดสินใจนะเข้าไปในร้านเพื่อถ่ายรูปตั้งใจว่าจะเป็นภาพสุดท้ายของตนนะฮะแต่เมื่อออกมาจากร้านแล้วเนี่ยเธอกลับต้องตกตะลึงที่เห็นตัวเองว่าหน้าตากลับย้อนไปเมื่อเธออายุประมาณ ยี่สิบ ปีนะฮะประมาณนั้นจากนั้นชีวิตของเธอก็เปลี่ยนไปนะฮะเธอได้เปลี่ยนชื่อของตัวเองเป็นปานได้ได้กลับไปทำในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยได้ทำในอดีตนะฮะรวมถึงวิ่งหาความฝันที่ยังไม่สำเร็จอยากเป็นนักร้องผู้มีชื่อเสียงอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับตอนเด็กของเธอเนี่ยและไม่นานเนี่ยยายปาดตัดสินใจเข้าร่วมวงดนตรีของบูมหลานรักนะฮะเรื่องราวอลหม่านในเรื่องจะเป็นยังไงจะเกิดขึ้นยังไงก็ต้องไปติดตามชมกันเองนะฮะกับยี่สิบใหม่ยูเทิร์นวัยหัวใจรีเทิร์นมาถึงความรู้สึกส่วนตัวหลังจากที่รับชมภาพยนตร์เรื่องนี้สำหรับผมนะฮะผมว่าสนุกดีนะเดินออกจากโรงมาต้องบอกว่ารู้สึกอิ่มอกอิ่มใจกับภาพยนตร์เรื่องนี้อย่างบอกไม่ถูกเลยมันคือภาพยนตร์ไทยที่ดีเกินคาดในระดับหนึ่งเลยนะสำหรับผมนะที่ได้ดูในโรงนะว่าง่ายๆในแบบฉบับของผมเลยคือดูจบมันไม่เสียดายตังค์ว่างั้นเถอะการดำเนินเรื่องนะครับโอเคว่าบทการดำเนินเรื่องช่วงแรกผมว่าอาจจะดูน่าเบื่อไปบ้างนะทรงเรื่องจะเหมือนหนังไทยที่แบบแย่ๆทั่วๆไปที่แบบหนังไทยอ่ะที่ชอบตัดฉากชอบเล่าเรื่องแบบโดดไปโดดมาที่แบบมันดูแล้วทำให้ไม่ไหลลื่นนะในช่วงแรกเลยช่วงแรกเนี่ยผมก็แอบคิดในใจเนี่ยเฮียหนังเล่นกูแล้วแหละแม่งแนวนี้แบบไปแล้วแน่หนังแนวนี้แย่แน่ๆอะไรเงี้ยผมคิดในใจไปก่อนแล้วแบบหนังเล่นกูแล้วอะไรเงี้ยเสียตังค์แน่อะไรเงี้ยแต่พอหลังจากใหม่วิการดานางเอกของเรื่องโผล่ออกมานี่แหละครับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ดูสดใสไป เลย ไม่น่าเชื่อนะครับหนังกลับมาดูสนุกขึ้นซะอย่างนั้นนะฮะแบบดูสนุกขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยอะสำหรับผมนะการเล่าเรื่องช่วงใหม่ออกมาตั้งแต่ใหม่ออกมาเนี่ยดูไหลลื่นขึ้นมากๆนะดูไปฮาไปมุกในเรื่องเนี่ยสอดแทรกออกมาได้อย่างลงตัวมากๆฉากฮาแต่ละฉากเนี่ยมันดูเป็นหนังที่แบบฮาแล้วแบบไม่ไร้สาระจนเกินไปอันนี้ต้องบอกว่ามันสอดแทรกมุกออกมาได้แบบหาได้แนบเนียนมากๆเรื่องนี้ต้องบอกเลยว่ามีฉากทำให้ผมขำและยิ้มได้เยอะมากนะแอบเสียดายเหมือนกันตอนที่ผมดูคนในโรงน้อยไปหน่อยนะถ้าแบบรอบที่ผมดูมีคนดูเยอะกว่านี้แล้วแบบพากันฮาเสียงรอบข้างฮาแล้วแบบเราก็จะฮาได้ตามอะไรอย่างเงี้ยนะเสียดายที่คนแบบหลงเหลงไปหน่อยบรรยากาศมันดูแบบ เปรี้ยวๆอย่างนั้นแปลกๆนะทำให้แบบขำก็ขำได้ไม่เต็มที่เหี้ยขำอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยกับเพื่อนๆผมก็โอเคครับฮาก็ได้อยู่ทุกคนอยู่เหมือนกันนะเป็นหนังที่ทำให้ฮาได้เลยนะความฮาเนี่ยใช้ได้อยู่เหมือนกันก็ชอบนะสำหรับการดำเนินเรื่องนะมาถึงในส่วนของนักแสดงในเรื่องกันบ้างนะต้องบอกว่าผมขอชื่นชมทุกๆคนในเรื่องเลยผมว่าแสดงกันได้ดีทุกคนนะฮะ cast มานี่แบบบทแบบตรงกับบทที่ได้รับมากๆไล่เลยตั้งแต่นางเอกตัวหลักนะฮะดาวิกาโฮเน่เนี่ยโอ้โหเรื่องนี้ต้องบอกว่าแบบเรื่องนี้แสดงเป็นคุณย่าในร่างเด็กที่ดูแล้วเนียนตามากๆนะดูสมบทบาทดีทั้งๆที่แบบว่าตัวเองเนี่ยยังหน้าเด็กอยู่แบบทำท่าหลังค่อมบทการพูดการจาเนี่ยทำเป็นเหมือนคนแก่อยู่ในร่างแบบวัยรุ่นอะไรเงี้ยแต่แบบผมว่าสมบทบาทจริงๆคือดูแล้วมันใช่อะคือแบบเชื่อว่าแบบคนแก่มาอยู่ในร่างยี่สิบจริงๆเลยทำนองนั้นเลยนะครับสำหรับดาวิกานะสำหรับเรื่องนี้ผมว่าแสดงดีมากๆนะฮะคุณยายนีรนุชปัทมสูตรนะที่แสดงเป็นนางเอกในวัยแก่นะอันนี้ผมไม่ได้เห็นคุณยายในทีวีนานมากแล้วนะได้เห็นรอบนี้ต้องบอกว่าโอ้โหต้องบอกว่าคุณยายคนนี้ยังแสดงอย่างเก่งอยู่เหมือนเคยเลยนะครับก็ไม่เห็นในจอทีวีมานานมากพอมาเห็นในหนังภาพยนตร์เรื่องนี้โอ้โหแสดงได้เป็นคุณยายได้แบบลึกซึ้งเนี่ยและก็ยังมีคุณลุงพิจักรนะที่แสดงเป็นตาวิเทียนที่เป็นเพื่อนนางเอกเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหการแสดงของลุงเนี่ยมักจะน่ารักแบบนี้อยู่เสมอๆเลยมันโผล่ในเรื่องนี้ก็แบบเรียกเสียงฮาได้มากอยู่เหมือนกันนะสำหรับลุงคนนี้นะต้องบอกว่าแสดงดีแบบโอ้ผมชอบนะหลายๆคนชอบมากในเรื่องที่ไม่ได้เอ่ยถึงก็ต้องบอกว่าแสดงดีกันหมดนะฮะอ๋อลืมพี่ก้องไปได้ยังไงวะพี่ก้องสารัตน์นะฮะโอ้โหก็ยังหล่ออยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับเรื่องนี้เอามาดหล่อๆของ character ของตัวเองมาใส่ในตัวนัทเนี่ยต้องบอกว่าไม่ต้องปรับอะไรมากมายเลยนะครับสำหรับ character ของพี่แกเนี่ยแสดงเป็นตัวของตัวเองเป็นพี่ก้องสุดหล่อแม่คนอะไรจะหล่ออมตะตลอดกาลได้ขนาดนี้นะฮะแต่ต้องตำหนิมุมกล้องของหนังเรื่องนี้หน่อยนะครับผมว่าแม่งกล้องชัดเกินไปนะจะได้เห็นได้ว่าพี่ก้องของเราเนี่ยแก่ลงไปเยอะพอสมควรนะฮะแบบว่าโอ้โหความแก่เห็นได้ชัดเลยนะสำหรับหนังเรื่องนี้นะฮะแบบกล้องจะชัดไปไหนนะพี่ก้องเราโซมไปเลยเรื่องนี้นะฮะก็ขอสรุปเลยสั้นๆง่ายๆเลยนะครับสำหรับผมนะฮะเป็นหนังไทยที่สำหรับผมแล้วเนี่ยผมว่ามันดีเกินคาดเลยนะดูแล้ว feel good มากๆดูแล้วครบรสทุกอารมณ์มากๆนะทั้งความสนุกความฮาดราม่าซึ้งอินอะไรอย่างเงี้ยแถมมีข้อคิดต่างๆในเรื่องความรู้สึกของคนชราด้วยว่าเขามีความรู้สึกยังไงนะครับสำหรับคนชราในวัยแก่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนึกถึงยายนึกถึงตากันเลยทีเดียวนะครับเราจะเข้าใจความรู้สึกของคนแก่มากขึ้นเลยนะครับหลังจากได้ดูหนังเรื่องนี้นะครับแบบสงสารไปเลยนะคนแก่เขาก็มีความรู้สึกนะนี่พูดเลยนะถ้าไปเทียบกับหนังของ จี ดี เอช จี ที เอช อะไรอย่างเงี้ยหนังเรื่องนี้อยู่ในข่ายที่ดีสู้ได้กับค่ายๆพวกนั้นเลยนะนี่เป็นเพียงแค่เรื่องแรกของค่ายนี้ด้วยซ้ำนะเขาบอกว่าเรื่องเนี้ยเขาบอกว่า ค่ายเนี้ยเพิ่งตั้งมาใหม่นะฮะและเป็นเรื่องแรกนะผมว่าถ้าแบบไปอุดหนุนเขาเยอะๆแล้วแบบให้เวลาเขาปรับจูนกันแบบอีกสักพักแล้วมีหนังใหม่ๆออกมาเรื่อยๆทุกแนวหลายๆแนวอะไรเงี้ยผมว่าต้องดีมากๆทำให้แบบเป็นค่ายหนังไทยที่น่าติดตามค่ายหนึ่งเลยนะครับสำหรับในอนาคตนะฮะสำหรับค่ายนี้รู้สึกว่าจะชื่อ ซี เจ Major อะไรสักอย่างนี่แหละฮะก็โอเคครับหนังเรื่องนี้ผ่านนะฮะดูได้นะครับหนังไทยเรื่องนี้ผม confirm ว่าดูได้ไม่เสียตังค์แน่นอนก็เรื่องนี้ผมให้ไปเลยแล้วกันนะฮะสำหรับหนังเรื่องนี้แปดเต็มสิบนะฮะอยู่ในเกณฑ์หนังไทยนะฮะคะแนนอย่าไปคิดรวมกับพวกหนังฮอลลีวูดนะผมให้ในเกณฑ์หนังไทยแปดเต็มสิบนี่ก็ถือว่าดีแล้วนะฮะมาในเรื่องของ spoil นะครับผมไม่ขอ spoil แล้วกันนะฮะสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับผมอยากให้ไปดูกันเองอะเพราะว่ามันมีอะไรที่แบบ น่าชมมากๆนะหนังเรื่องนี้ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันนะฮะในช่วง spoil นะผมว่าดีดีดีเลยล่ะก็ขอจบเลยแล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวหนังเรื่อง ยี่สิบ ใหม่ ยูเทิร์น วัยหัวใจรีเทิร์นนะฮะชอบอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ทาง Channel YouTube ของผมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ก็ได้นะว่ารู้สึกยังไงเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ไม่ชอบยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะนี่เป็นการพูดคุยขำๆกันไปนะสำหรับสไตล์การรีวิวหนังของผมวิจารณ์บ่นๆกันไปก็ไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะสำหรับการรีวิวหนังเรื่องหน้านะฮะสวัสดีครับ